สวัสดีเพื่อนๆชาว Lumix G Series Club Thailand นะครับผมวันนี้จะมาแนะนำ วิธีการตั้งค่า กล้องนะฮะเพื่อที่จะใช้กับเลนส์ฟิล์มหรือว่าเลนส์มือหมุนนะครับผมวันนี้ผมก็มีตัว Lumix นะฮะ Gx แปดสิบห้า นะครับผมและเลนส์ที่ใช้ในวันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ เป็นเลนส์ Nikon นะฮะห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ นะครับผมเป็นนิกเกิลเลนส์ฟิล์มฮะนานละฮะเลนส์ตัวนี้ หนึ่งจุดสี่ นะครับผมก่อนที่เราจะใช้งานเขาเนี่ยเราต้องมีอะแดปเตอร์สำหรับแปลงจากตัวเลนส์ตัวนี้นะครับเพื่อที่ใช้กับ body Lumix นะครับผมอย่างของ Lumix เองก็จะ มีอะแดปเตอร์ให้เลือกใช้นะครับอย่างเลนส์ตัวนี้เราจะแปลงไปก็จะเป็น อ่าเลนส์สังเกตนะฮะเป็น Nikon ทู เอ็ม สี่สาม นะฮะอันนี้เป็นส่วนของตัวเลนส์ ตัวนี้เป็นส่วนของอะแดปเตอร์ นะครับผมพอเราเอามาสวมกันแล้วก็มา ใส่ได้เลยนะครับพอเราใส่แล้วเนี่ย เราก็เปิดการใช้งานของตัวกล้องอย่างตัวนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดเลยนะฮะ เปิดขึ้นมาตัวนี้เขาจะให้ตั้งเวลาอันนี้ไม่ต้องสนใจผ่านไปเลยพอเราจะกดถ่ายเนี่ย ตัวกล้องจะถามละเขาไม่รู้จักตัวเลนส์เนื่องจากว่าตัวเลนส์เขาไม่มีขั้ว contact ที่อยู่ในตัวท้ายเลนส์เพื่อจะสื่อสารกัน เราก็จำเป็นที่จะต้อง ไปเปิด ฟังก์ชันหนึ่งนะฮะ คือฟังก์ชันที่เรียกว่า Shoot without Lens นั่นเองจะอยู่ในเมนูนี้ครับเป็นประแจตัว C นะฮะแล้วก็เลื่อนมาที่ตัวหน้าสุดท้ายเลยเป็น Shoot without Lens นั่นเองนะเปิดให้เป็น on ซะ นะครับพอเปิดเป็น on เสร็จแล้วเนี่ย ตัวกล้องก็จะสามารถทำงานได้เลยนะครับผมเป็นการกดชัตเตอร์ก็จะเห็นภาพ นะตอนนี้ก็เราก็ กลับมากดชัตเตอร์ลงครั้งหนึ่งก็จะกลับมาหน้าเมนูปกติตอนนี้ผมอยู่ในโหมด auto นะฮะ ผมมาใช้งานจริงๆผมใช้งานเนี่ยผมใช้งานเป็นโหมด M นะฮะซะส่วนใหญ่ สำหรับเลนส์มือหมุนนะครับ เวลาปรับ F เนี่ยเราจะปรับที่หน้ากล้องเองนะครับอย่างเลนส์ตัวนี้ปรับที่หน้ากล้องนะ F จะอยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วเราปรับเนี่ยปรับ นะครับ อ่าอันนี้ F Speed Shutter แล้วก็ปรับจากตัวในกล้องเลยนะครับผมอ่าพอเราได้ตั้งเมนูนี้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็สามารถถ่ายได้ นะฮะอย่างตัวนี้ อ่าพอเราถ่ายได้เนี่ยเราก็มาเปิดอีกเมนูนึงจริงๆจะเป็นเรียกว่าเมนูที่เรียกว่า Peaking Focus ที่จะช่วยในเรื่องของการ หาโฟกัสให้แม่นยำมากขึ้นนะฮะอย่างตัวนี้จะอยู่ในนี้ครับผม อ่าประแจตัว C เหมือนเดิมครับเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ครับ Peaking นะฮะเปิดเป็น on นะฮะก่อนจะ on นี่เรามาเซตสีนิดนึงสีก็สามารถปรับได้นะครับจะมี High และ Low อย่างตัวนี้ผมอาจจะใช้ Low Low ก็จะมีทั้งหมดอ่า ทั้งหมดห้าสีนะครับห้าสี นะครับ High ก็จะมีเหมือนกันครับห้าสีเหมือนกันเรากดลงไปได้เลยจะมีห้า อ่าผมอาจจะใช้เป็น Low แล้วกันนะครับผมชอบอ่ามองง่ายๆอาจจะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงนะครับพอเรากดลงไปเสร็จปุ๊บ ก็จะมีให้เลยอ่าเราหมุนโฟกัสขึ้นปุ๊บจะมีตัว Peaking เข้ามาช่วยในเรื่องของการมองนะสังเกตตัวไหนชัดจะมี Peaking ขึ้นนะครับผมอ่าอันนี้ Speed Shutter ผมปรับลังนิดนึง เราจะชัตเตอร์ปรับลงหน่อยนะครับผมอ่าโอเค อันนี้ ยี่สิบห้า อ่าอย่าลืมไปว่าตัวนี้มันมีกันสั่นใน body นะครับ เวลาเราเซตกันสั่นเราจะเซตยังไงดี เข้าไปที่เมนูนะฮะ ไปที่เมนูแล้วก็ไปรูปที่ตัวตัวกล้องนะครับ เป็นรูปกล้องธรรมดา นะฮะ อยู่จะอยู่หน้าสุดท้ายเกือบสุดท้ายเหมือนกันนะหาคำว่า Stabilizer นะครับผมกดลงไปนะครับ ช่วงเลนส์ตัวนี้จะเป็นช่วงเลนส์อ่าห้าสิบมิลแล้วก็เซตไปที่ ห้าสิบ เลยครับ หรือจะเป็น ห้าสิบห้า ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมขอเซตเป็น ห้าสิบ ตามระยะเลนส์เลยกดเซตนะครับผม อ่าแล้วก็เซตได้แล้วนะครับ อ่า อันนี้ผมจะลองปิดสักครั้งหนึ่งนะฮะลองปิด ตอนเปิดกล้องขึ้นมาเนี่ย นะครับ ตัวกล้องก็จะถามอ่านี่ตั้งเวลาแล้วกัน จะถามฮะว่าตอนนี้เราใช้เลนส์ตัวไหนอยู่นะครับ อันนี้เราก็เพื่อเตือนความจำนะครับ ตอนนี้อ๋อเราใช้ที่ ห้าสิบ มิลอยู่ เราก็สามารถเลือกว่าโอเคใช้เลนส์ห้าสิบ มิลอยู่ก็กดเซตเลยครับ กด yes เลยนะครับ กดเซต อ่าแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ อีกอันนึงที่ช่วยในเรื่องของการถ่าย ถ่ายรูปนะครับ จะแนะนำตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเป็น Zebra Pattern นะฮะจะอยู่ในเมนูประแจตัว C เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะครับเป็นการแสดงส่วนที่เป็นภาพที่ไม่สามารถแสดงรายละเอียดได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถเซตค่าได้นะครับ จะมีเส้นวิ่งวิ่งอย่างนี้นะฮะให้เรา คอยดูนะครับ อีกอันนึงจริงๆอยากจะแนะนำตัวนี้ครับเป็นเป็นหน้าเป็นหน้าจอขาวดำ นะครับ อ่าตัวนี้เราสามารถดูได้นะครับ บางทีมันมัน มันอาจจะตรงกับ subject ไปนะครับ ตัว Peaking อันนี้ก็ช่วยได้เพื่อความแม่นยำมากขึ้น อาจจะ custom สักเมนูหนึ่งก็ได้ฮะ เพื่อเพื่อที่จะปรับเป็น หน้าจอขาวดำหรือว่า Peaking พวกนี้สามารถ custom ได้นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแนะนำง่ายๆ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม